ครั้งแรกที่มาดงซอกเล่นกอล์ฟท่าทางยังไม่ชำนาญถูกพวกมหาเศรษฐีข้างๆเยาะเย้ยมหาเศรษฐีกล่าวว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วแม้แต่สุนัขและแมวก็ออกมาเล่นกอล์ฟแล้วเมื่อมาที่นี่ต้องรู้ว่าตนคือใครรู้จักสถานะของตนมาที่นี่เพื่อแกล้งทำเป็นคนรวยหรือพวกขอทาน มาดงซอกไม่อยากมีเรื่องแต่มหาเศรษฐีก็พูดไม่หยุดมาดงซอกเริ่มมีสีหน้าที่ไม่พอใจเขาตัดสินใจที่จะสอนบทเรียนให้ฝ่ายตรงข้ามเขาเก็บไม้กอล์ฟเดินไปหามหาเศรษฐีตัดสินใจเดิมพันกอล์ฟ1เกม1เกม1ล้านวอนมหาเศรษฐีก็อยากให้มาดงซอกอับอายออกจากเกมเขายอมทันที1ลูก1ล้านห้ามเสียใจ เล่นกับเขาเถอะการแข่งขันเริ่มต้นมหาเศรษฐีมั่นใจตีลูกกอล์ฟได้สวยตีดีมาก ถึงตาของมาดงซอก ลูกกอล์ฟของมาดงซอกไม่แพ้ลูกของมหาเศรษฐีถึงตาลูกกอล์ฟลูกที่2ของมหาเศรษฐี ลูกกอล์ฟของมหาเศรษฐีหลุดไปไกลทันทีที่ใบหน้าของเขาแดงก่ำลูกกอล์ฟลูกที่3ของมหาเศรษฐีออกนอกสนามพุ่งเข้าไปในป่าโอ้เขาตีไปไหนกัน นักธุรกิจ reluctantly ถอนเงิน1ล้านวอนแพ้ให้กับนักเล่นหน้าใหม่มันน่าอายจริงๆในเกมถัดไปมาดงซอกขอความช่วยเหลือจากเคาน์เตอร์และทำคะแนนได้ดีต่อเนื่องเขายังทำได้ HOLE in one ด้วยนักธุรกิจเริ่มรู้สึกวิตกกังวลมากขึ้นดังนั้นการตีของเขาจึงแย่ลงเรื่อยๆ ชิบหาย นักธุรกิจแพ้มากกว่า10ล้านวอนในหลายเกมเขาเริ่มเกลียดมาดงซอกมากขึ้นเรื่อยๆทำไมเขาถึงไม่สามารถตีในท่าทางพื้นฐานได้แต่กลับตีได้ดีขนาดนี้เขาสังเกตเห็นหญิงสาวที่เคาน์เตอร์มีปัญหา เฮ้หยุด เกิดอะไรขึ้นนักธุรกิจเดินไปตรวจสอบที่เคาน์เตอร์ด้วยตัวเองหญิงสาวใส่รีโมทลงในแก้วแล้วยกขึ้นดื่มนักธุรกิจค้นหาที่เคาน์เตอร์นานแต่ไม่พบอะไรสุดท้ายเขาต้องหยุดเกมและออกไปมาดงซอกตามเขาเข้าไปในห้องน้ำเชิญนักธุรกิจมาทานอาหารเย็นคืนนี้และคืนเงินให้เขาด้วยอย่าจริงจังเกินไปแบบนั้นนักธุรกิจยิ้มตอบรับทันทีแต่เขาไม่สามารถคาดคิดได้การเชิญเขามาทานอาหารเย็นจริงๆแล้วเป็นแผนการของมาดงซอกจุดประสงค์คือการดูดเงิน 6,000 ล้านวอนจากนักธุรกิจคนนี้ต่อไปเมื่อพวกเขาทานอาหารเย็นมาดงซอกแกล้งทำเป็นรับสายโทรศัพท์ตั้งใจให้ฝ่ายตรงข้ามได้ยินเกี่ยวกับโครงการทำเงินใหญ่จากรัฐบาล โอ้ใช่แล้วโครงการใหม่ที่ฮวาซองที่คุณพูดถึง ฉันรู้ว่านี่เป็นโอกาสที่ดี นักธุรกิจใหญ่ได้กลิ่นเงินเขาขอร้องมาดงซอกหลายครั้ง มีข้อมูลอะไรบ้างไหม ฉันมีน้องที่ทำงานที่กรมที่ดิน โอ้ไม่เรื่องนี้พูดไม่ได้ชิบหายทำไมพูดค้างไว้แบบนี้แล้วรีบออกไปถามความคิดเห็นจากที่ปรึกษาการลงทุนของเขาเขาไม่สามารถคาดคิดได้ที่ปรึกษาการลงทุนของเขาก็ถูกมาดงซอกซื้อที่ปรึกษาบอกให้เขาลงทุนอย่างรวดเร็วข้อมูลนี้เขาเพิ่งใช้เงิน100 ล้านเพื่อซื้อมา นักธุรกิจใหญ่ถูกดักจับจริงๆเขาขอให้มาดงซอกแนะนำผู้จัดการโครงการพร้อมจะแบ่งให้เขา 5% ของหุ้นพวกเขานัดพบผู้จัดการใน3วันแต่ในวันถัดมานักธุรกิจใหญ่ก็มาหาอย่างกระทันหันขอให้มาดงซอกพาเขาไปทันทีมาดงซอกกลัวจะถูกเปิดเผยจึงต้องตามนักธุรกิจใหญ่ไปแต่คนที่แกล้งทำเป็นผู้จัดการโครงการยังนอนหลับอยู่ที่บ้าน ซูก้าเป็นนักต้มตุ๋นระดับแนวหน้า เขาได้บันทึกหมายเลขโทรศัพท์ของผู้จัดการคนหนึ่ง ในรายชื่อพนักงานของอาคารบริษัท จากนั้นเขาก็ไปที่ลานจอดรถชั้นล่าง พบรถคันหนึ่งที่มีหมายเลขโทรศัพท์เหมือนกัน แน่นอนว่านี่คือรถของผู้จัดการ ซูก้าทำการโทรขึ้นไป ขอให้เขารีบลงมาเคลื่อนย้ายรถ ผู้จัดการรับโทรศัพท์และเตรียมตัวลงไป ซูก้าขับรถของเขามาที่นี่อีกครั้ง ขวางทางรถของผู้จัดการ ผู้จัดการลงจากรถและเดินผ่านซูกะ ซูกะยืนยันเสร็จแล้วและเดินตรงเข้าไปในสำนักงาน พนักงานเห็นคนแปลกหน้าเข้ามา มองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย แต่ซูกะกลับระมัดระวังสังเกตทุกสิ่งรอบตัว พนักงานคนนี้ชื่อมินชางกี บนโต๊ะมีขวดเหล้า2 ขวด สาวคนนี้ชื่อจางมายุง บนโต๊ะมีการ์ดเชิญใบหนึ่ง ในที่สุดเขาก็มาถึงตำแหน่งของผู้จัดการ ซูกะถามพวกเขาว่าผู้จัดการคิมไม่อยู่หรือ ห้องของคุณก็ดูจะว่างเปล่าจนเกินไปแล้ว จากนั้นเขาก็เริ่มวิจารณ์ คุณยุ่งอยู่กับการเตรียมงานแต่งงานใช่ไหม ถึงจะยุ่งก็ไม่ควรละเลยงาน แบบนี้ไม่ดีเลย มินชางกี ครับ วันนี้ตอนกลางวันคุณดื่มเหล้าหรือเปล่า ขอโทษครับ พนักงานทุกคนคิดว่านี่คือผู้บริหารระดับสูงที่พวกเขาไม่รู้จัก กลัวจนไม่กล้าพูดอะไร ซูกระทำแบบนี้เพื่อแสดงตัวเป็นผู้จัดการของกรมที่ดิน เพื่อพบกับเจ้าพ่อธุรกิจ เจ้าพ่อธุรกิจพอดีมาที่สำนักงาน บังเอิญเห็นซูกะยืนอยู่ในตำแหน่งของผู้จัดการและวิจารณ์พนักงาน รีบทำให้เสร็จแล้วค่อยรายงานทีหลัง รู้แล้ว นั่นใช่คนที่พูดถึงไหม ใช่ครับ คุณคิม
เฮง36ฝากถอนรวดเร็วภายใน 3 วิ
136 แจกโบนัส 1 ล้านบาททุกเดือน
เฮง36คืนค่าคอม 1%ทุกการเติมพัน
แนะนำเพื่อนรับค่าคอมทันที 0.8%
เฮง36
นายทุนใหญ่ไม่กล้าสงสัยในตัวซูก้าอีกต่อไป ซูก้าบอกว่าคุยในสำนักงานไม่สะดวก แล้วรีบออกไปข้างนอก ในขณะนี้ผู้จัดการยังอยู่ข้างนอกหาวิธีนำรถออก ทั้ง3คนเดินไปยังที่ดินรกร้าง ซูก้าบอกว่าสถานที่นี้จะถูกพัฒนาในไม่ช้า ลงทุน 4,000 ล้านจะได้คืน 20,000 ล้าน นายทุนถามเขาว่ามั่นใจว่ากำไรจะ 50 เท่าหรือไม่ ซูก้าจึงทำท่าทางยกหน้าขึ้น ถ้าไม่เชื่อทำไมถึงมาหาผม ถ้าต้องการกำไรที่มั่นคง ผมแนะนำให้คุณฝากเงินในธนาคารแล้วรับดอกเบี้ยไปเถอะ ถือว่าไปเดินเล่นที่ชนบทก็แล้วกัน เราจะแยกทางกันที่นี่แหละ ไม่ใช่ความหมายแบบนั้นหรอก แต่เจ้าพ่อกลับหัวเราะเสียงดัง นี่แหละคือสไตล์การทำเงินที่ยิ่งใหญ่ ทั้ง3คนตัดสินใจร่วมมือกัน วันถัดมา เจ้าพ่อรีบพาซูก้าไปเซ็นสัญญา แล้วโอน 6.2 พันล้านเข้าบัญชีของซูก้า ถึงขั้นตอนสุดท้าย เจ้าพ่อยังคิดจะหลอกมาซอกอีก พยายามโอนรางวัลที่ควรเป็นของมาดงซอกให้ซูก้า เจ้าพ่อจริงๆแล้วเสี่ยงเกินไป ช่างเป็นคนเลวจริงๆมาดงซอกเข้ามาในช่วงเวลาที่พอดีและได้ยินการสนทนา เขานั่งตรงข้ามกับเจ้าพ่ออย่างใจเย็นแล้วพูดว่าคุณโดนหลอกแล้วนะไอ้โง่ คุณใช้เงิน 6,000 ล้านเพื่อซื้อที่ดินนั้น จริงๆแล้วราคาต่อเมตรก็แค่10 กว่าบาทเอง เจ้าพ่อธุรกิจยังคิดว่าเป็นเรื่องตลกอยู่เลย คุณคิม ผมไม่ใช่คุณคิมผมชื่อหยาง มาดงซอกบอกให้เขายืมคอมพิวเตอร์ของคนอื่นเพื่อตรวจสอบ เจ้าพ่อธุรกิจพบว่าเขาถูกหลอกจริงๆ เขาสั่งให้ลูกน้องหยุดโอนเงินทันที แต่ไม่คาดคิดว่าพนักงานจะทำงานเร็วเกินไป เจ้าพ่อธุรกิจล้มละลายทันที เขาสูญเสียความกล้าหาญทันที รีบไปขอให้มาดงซอกให้อภัยเขา หัวหน้ามา ไอ้สารเลวนี้ ทันใดนั้นคนที่มักจะอยู่ข้างๆเจ้าพ่อ เช่นผู้จัดการ พนักงานต้อนรับ พนักงานซ่อมแซม และคนที่ไม่มีใครสนใจก็เข้ามา ที่แท้พวกเขาคือสมาชิกในกลุ่มหลอกลวง แจ้งตำรวจ นั่งลงเถอะฟังผมพูดให้จบก่อน อะไรนะ นั่งลงเถอะไอ้เด็กน้อย มาดงซอกพูดกับเขา บัญชีที่คุณเพิ่งโอนเงินคือบัญชีของกรมสรรพากร เพื่อชำระภาษีที่คุณหลบเลี่ยง เงินนี้คุณไม่สามารถเอากลับมาได้อีกแล้ว กรมสรรพากรก็ได้รับการแจ้งเตือนอย่างรวดเร็ว เจ้าพ่อธุรกิจที่มีหนี้ภาษีมากที่สุดกลับจ่ายภาษีที่ค้างชำระทั้งหมดอย่างกระทันหัน รัฐบาลตัดสินใจใช้เงินจำนวนนี้ในการลงทุนเพื่อโรงเรียน ลดค่าเล่าเรียนสำหรับนักศึกษา